คนอะไรโดนวางยาพิษยังไม่ตาย แผนการ Poison Pill ของ Twitter ไม่สามารถหยุดยั้ง Elon Musk ได้ ในเมื่อไม่ให้ซื้อหุ้นก็ซื้อกิจการมันซะเลย เรื่องราวของ Elon Musk นะครับกับ Twitter นะครับโอ้โหเป็นมหากาพย์เลยนะครับ วันนี้มีความคืบหน้ามาอัปเดตให้ฟังครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมย้อนให้ฟังนิดนึงก็คือ คณะกรรมการผู้ถือหุ้นนะฮะผู้บริหารของ Twitter บอร์ดที่ประชุมเนี่ยตัดสินใจแล้วว่า จะออกแผนพิเศษเพื่อป้องกัน ที่จะไม่ให้ Elon Musk เข้ามาคืบคลานซื้อหุ้นซื้อหุ้นจนกระทั่งกลายเป็น majority หรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นสูงสุดของ Twitter นะครับ แผนนี้ได้ประกาศแล้วก็ใช้ไปแล้วนะครับ Elon Musk ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเหมือนโดนกีดกันละ ถ้าไปทางตลาดหุ้นแล้วไปซื้อหุ้นเพื่อที่จะครอบครองทำไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจยื่นขอซื้อกิจการเลย ขอซื้อกิจการ Twitter เลยนะครับ โดยที่ตัวเงินที่ตกลงซื้อขายกันเนี่ยล่าสุดเนี่ยเหมือนกับตกลงกันได้แล้วนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ แต่เดิมเนี่ย Elon Musk เนี่ยเขาบอกว่าเขามีแผนอยู่แล้ว ที่เขาอยากจะครอบครอง Twitter ให้ได้ เขาตั้งใจจะใช้เงินประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะเข้าไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ โดยที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะซื้อหุ้นในราคา ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้น เขาจะตั้งราคานี้แล้วกวาดซื้อกวาดซื้อกวาดซื้อไปเรื่อยๆนะฮะ พอมีคนขายก็จะซื้อไปเรื่อยๆ พอทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาก็ยื่นเสนอซื้อกิจการเข้าไปยังคณะกรรมการของบริหารของ Twitter ทั้งหมดเลย ยื่นไปราคาเดียวกันเลยครับ คือ สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ คือไม่ว่าจะไปทางไหน Elon Musk ก็จะต้องจ่ายเงินเท่านี้ สี่หมื่นสี่พัน ล้านคิดเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ Elon Musk ก็ได้แถลง การของตัวเองนะครับใน Twitter โดยการพิมพ์คำว่า yes แล้วก็มีอีโมจิรูปจรวดรูปดาวรูปหัวใจออกมานะครับ นั่นหมายความว่าขบวนการการเจรจานะครับ สามารถปิดดีลเข้าซื้อ Twitter ได้แล้ว เท่ากับว่าจากนี้ไปนะครับ ขบวนการทางด้านเอกสารทางด้านการซื้อขาย เขาจะดำเนินไปจนถึงสิ้นปี แต่โดยพฤตินัยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถือว่า Elon Musk ได้เป็นเจ้าของ Twitter แล้ว แล้วสิ่งที่ Elon Musk เขาจะทำกับ Twitter ก็คือ เขาบอกว่าเรื่องแรกเลย Twitter จะกลายเป็นบริษัทเอกชน เขาจะเอา Twitter ออกจากตลาดหลักทรัพย์ นี่เป็นไง สุดยอดไหมฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทไหนก็ตามที่สามารถ ปรับปรุงตัวเองขยายตัวเองจนสามารถเข้า ไอ พี โอ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้ อันนั้นคือบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากๆ มาถึงทุกวันนี้นะครับ เทรนด์เปลี่ยนแล้วครับ บริษัทที่ประสบความสำเร็จมากกว่าบริษัทที่เข้าตลาดได้ คือบริษัทที่มีคนมาซื้อกิจการแล้วเอาตัวเองออกจากตลาดหลักทรัพย์ได้ อันนี้เนี่ยเจ๋งกว่าเยอะ <laughs> คือรวยจริงไงใช่ไหมฮะ เป้าหมายแรกของ Elon Musk คือเอา Twitter ออกจากตลาดหลักทรัพย์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ Elon Musk ตั้งใจจะทำให้ Twitter เนี่ยถือเป็น สถานที่แห่งเสรีภาพในการพูด คือเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตยเลยนะครับ เขาบอกว่า Twitter จะเป็นพื้นที่สาธารณะดิจิทัล และจะทำให้ Twitter เนี่ยกลายเป็น Open Source ด้วย นั่นหมายความว่านักพัฒนาทั่วโลกนะครับ สามารถเพิ่มฟีเจอร์ให้กับ Twitter ได้ด้วยในอนาคต ถ้า Twitter เป็น Open Source โอ้อันนี้ถือว่าดีมาก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Twitter นะครับ คือมันมีจุดเด่นในเรื่องคอนเซปต์ของมันอย่างเดียว นั่นก็คือการการพูดแล้วความเร็ว การสื่อสาร การส่งต่อ การแพร่กระจายข้อมูล แต่ถ้าเรานับกันจริงๆเนี่ย Twitter เนี่ยเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเป็นซอฟต์แวร์ที่มีพัฒนาการน้อยมากนะ มีฟีเจอร์น้อยมาก เพราะว่าทำได้ช้านะฮะ โอ้โห อยู่กัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอักษรตั้งนานกว่าจะปลดล็อกได้ <laughs> มาตอนนี้นะครับ โอ้โห ยุคใหม่ ยุค Twitter ยุค Elon Musk ถ้าเป็น Open Source เนี่ยจะมีคนทำฟีเจอร์ใหม่ๆเยอะขึ้นมากมาย แล้วผมว่าคราวนี้แหละ Twitter จะเติบโตขึ้นมากๆ แล้วคนก็จะใช้มากขึ้น ถ้า Elon Musk นะครับสามารถทำให้ Twitter เนี่ยเป็นสถานที่ที่จะพูดเรื่องสาธารณะได้อย่าง ได้อย่างไม่มีอะไรมากั้นน่ะคือเป็นสาธารณะแล้วเป็นประชาธิปไตยจริงๆ อันนั้นเนี่ยจะทำให้ Twitter กลายเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่โด่งดังมากๆเลย รอชมกันนะครับว่า จากนี้ไป Twitter อยู่ในมือ Elon Musk แล้วจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนี่ ถ้าสนุกผมอาจจะกลับมาเล่น Twitter อีกครั้งก็ได้ โอ้โห เสียดายแหมมี follower ตั้งแสนเก้าหมื่นคนนะฮะ เลิกเล่นไป แอคคง account หายหมดแล้ว เดี๋ยวไปกู้ account กลับคืนมาก่อน
ล้ำหน้าโชว์